แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะฮะ ตัว A อุ้ยตัว A เยอะอยู่ครับผม หลายลายอยู่ เจ็ดพันสอง อุ้ย ตัว Q มาว่ะมาว่ะฟื้นเลยทุกคนกำไรด้วยนิดหน่อย โอเคครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บแจ็คเก้าเก้าแปดนะทุกคนมากับทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้มีโหมดใหม่คืออะไรบราสคืออะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนเผื่อเราจะได้เล่นกันแต่ว่ายังเล่นไม่ได้ทุกคนอ่ะไปสล็อตกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาซื้อ free spin เหมือนกันอ่าเหมือนเดิมแล้วกันนะวันนี้ เอาเป็นเกมนี้เลยแล้วกันทุกคน VIPBRANDED นะครับผม Mega Ways เหมือนกันนะครับเกมนี้เคยเล่นแล้วนะทุกคนแตกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกันนะทุกคนว่าจะเป็นไงกดไปเลยมันก็จะคล้ายๆกับไอ้นี่ฮะไอ้ ไอ้แจ็ค Mega Way ก็ไอ้ Pirate อะไรนั่นแหละเพราะเป็นค่ายเดียวกันทุกคนนะ ซื้อ free spin เกมนี้ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะอ่ะไปดูในเกมนะครับผมอ่ะโอเคครับทุกคนก็มา เกมเดิม VIPBRANDED นะผมจะเลือกสิบรอบแล้วก็อันนี้หนึ่งนะทุกคนนะมันจะได้ สองพันหกร้อย นะทุกคนอันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยตก bet ละยี่สิบบาทนะทุกคน ทุนมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กดตรงนี้ก่อนแล้วกัน bet สี่สิบชึบชึบได้ ห้าพันสองร้อย อ่ะซื้อเลยแล้วกันนะทุกคนกดไป ตก bet ละสี่บาทนะทุกคนเอ้ยสี่สิบบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าทุกคนนะ อ่ะมาครับ เปิดแรกมันจะให้เรามาก่อนหนึ่งช่องใช่ไหมช่องสุดท้ายด้วยโคตรกากเลยทุกคน อ่ะได้อะไรไหมโอเคมีตัว Q ครับผมมันก็เพิ่มคูณไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไหลสี่รอบติดนะทุกคนมันก็จะได้ <coughs> free spin เพิ่มนะอย่างนี้ นี่ได้รอบที่สามนะ ขาดเลขสิบ ไม่มีครับผมเพชรอย่างเยอะเอามีทองครับผมเนี่ยสี่รอบติดแล้วนี่ได้ spin เพิ่ม พันสามเก้าสิบสองบาทแล้วทุกคน เอาได้ต่อเป็นเพชรอีกแพงนะตัวนี้ สามพันหนึ่งนะทุกคน มาถึงก็ big win เลยครับ <laughs> อ่ะดาวครบสี่ดวงได้ spin เพิ่มเท่าไหร่เอ่ย epic win เลยนะทุกคนเพิ่งเคยได้ ultra win เลยเหรอ เพิ่งเคยได้ขนาดนี้เกมนี้นะ อ่ะได้ spin เพิ่มเท่าไหร่เอ่ย มันจะช้าๆนิดนึงนะทุกคน อ้าวอื่นไปแล้วอะไรวะเปิดเดียวมา เอา spin มันเพิ่มไปแล้วเหรอเมื่อกี้ได้เป็นสิบสองรอบนะฮะไม่แน่ใจเพิ่มไปแล้วนะ อ่ะมีช่องล็อกเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะทุกคนเมกะเวลก็จะเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้คูณเก้าแล้วนะฮะอ่ะมีวางอย่างนี้ต้องได้แล้วนะครับผมมีเพชรด้วยเท่าไหร่เอ่ยเปิดนี้เก้าร้อยบาทนะครับ ได้มา สี่พันสองร้อย นะเราซื้อมาประมาณ ห้าพันสองร้อย ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ขอล็อกช่องเพิ่มอ่าช่องสองล็อกครับผมคูณสิบเอ็ดแล้วเหลืออีกตั้งเจ็ดรอบเนี่ยอันนี้น่าจะได้อุ้ยได้ล็อกอีกแล้ว ล็อกมาสี่ช่องแล้วทุกคน แต่ว่าไม่ได้เงิน <laughs> แต่ว่าไม่ได้เงินนะคูณสิบสองนะผมเหลืออีกห้ารอบสุดท้ายครับผม มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย อ่ะได้ทองอยู่เลขสิบอีกแล้วนะครับอ่ะเหลืออีกสี่รอบทุกคนเมกะเวทั้งสองหมื่นหนึ่งได้แค่นี้ อ่ะกดไปครับผมคูณสิบสามแล้วเหลืออีกสามรอบสุดท้ายครับผมตัว Q ได้เยอะอยู่ ปึ๊บเข้ามามีตัว A อีกพันสี่เลยเมื่อกี้ตัว Q ตัว A มาต่อครับผมช่องสุดท้ายนี่น่าจะแพง ปึ๊บสามพันหกครับผมตัว K ได้ต่อด้วย ไหลไปลูก อ่าไม่น่าจะมาแล้วทุกคน สี่พัน ที่ผมเปิดนี้ แปดพันแปด แล้วทุกคนซื้อมา ห้าพันสองร้อย นะ อ่ามันไม่เห็นยอดเงินเพราะไอ้ตรงแชทนาวมันปิดไว้ฮะทุกคน อ่ะเหลือสองรอบสุดท้ายเอาตัวเลขสิบมาขนาดนี้ต้องได้เยอะแล้วอุ้ยไม่ได้ขาดช่องสาม โถนึกว่าได้เลขสิบทุกคนขาดช่องสามช่องหนึ่ง คูณสิบเจ็ดแล้วผมอ่ะรอบสุดท้ายได้มา เก้าพันหกร้อย แล้ว รอบสุดท้าย โหตัว A มันตัวใหญ่ช่องหนึ่งลุ้นยากทุกคน อ่ะโอเคได้ตัว Q ต่อ แพงอยู่มั้ง ไม่เท่าไหร่ทุกคนเลขสิบได้ไหมไม่ได้ได้มาหมื่นหนึ่งครับทุกคน ทั้งหมดหมื่นหนึ่งครับคูณสิบเก้าจบเป็นที่เรียบร้อยรอบแรกของเราถือว่ามาดีนะครับล็อกเยอะอยู่ อ่ะเราก็ซื้อกันต่อเลยตอนนี้มันไม่เห็นยอดเงินนะทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ อ่ะเปลี่ยนเป็นจอเต็มเลยนะทุกคนนะมันจะได้ไม่เห็นไม่มีอะไรบังนะฮะ อ่ะรอสักครู่ อ่ะตามนี้ชึบอ่ะเป็นหมื่นห้านะครับกำไรมาห้าพันนิดๆครับผม ราคาเดิมเลยห้าพันสองกดไป ขอให้ได้แบบเมื่อกี้มันได้รอบเพิ่มมาหลายสี่ทีติดนะทุกคน รอบแรกเป็นไงไปล็อกช่องสุดท้ายอีกแล้วนะครับไม่ค่อยดีนะอย่างงี้ รอบสองเงียบกริบเลย รอบที่สามตัว J ไม่ได้อะไรครับผม เออโอ้โหไม่ได้อะไรอีกแล้วทุกคนไหลฟรีแบบสามที่ติดแล้วนะ อ่ะมี Y เพชรนี่ได้ทองได้โอเคเลขสิบไม่ลงไม่ลง อ่ะคูณก็เพิ่มแค่หนึ่ง ไม่เป็นไรเหลืออีกตั้งห้ารอบแต่ว่าต้องล็อกช่องเพิ่มนะ ล็อกเพิ่มไหมไม่มีเลย เหลือสี่รอบสุดท้ายครับทุกคนรอบนี้น่าจะเกลือครับผม น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ แห้งเลยรอบนี้อ่ะตัว A คูณเพิ่ม มีก้อนเงินไม่ได้นะครับเงินแห้ง อ่ะสี่รอบสุดท้ายผมหมุนไป นี่เลยไหมเอาล็อกเพิ่มหนึ่งช่องครับผมแต่ว่าไม่น่าทันแล้วเหลือสามรอบเอง ได้ตัว J อยู่ ได้หลายสองร้อยแปดสิบแปดบาทเองอะมีตัว A ต่อ อืมไม่ได้ไม่ได้ทุกคนอ่ะฟรีไปรอบนี้ อ่ะสามรอบสุดท้ายทุกคน โอ้มันนิ่งทุกเปิดเลยวะ <laughs> สองรอบสุดท้ายผมรอบนี้อย่างเกลือเลยนะเราซื้อมาเพิ่งได้มาหกร้อยบาทเองอุ้ยได้ไวอยู่เท่าไหร่เมื่อกี้สองพันหนึ่ง ฟื้นมานิดนึงทุกคนนะครับเราซื้อมา ห้าพันสองร้อย รอบสุดท้ายแล้วเรียบร้อยจบนะครับ รอบนี้เกลือมากนะครับได้แค่คูณเก้าเองนะทุกคนได้ได้ล็อกช่องแค่สองช่องเองอย่างน้อยเลย นะครับน้อยเกินเดี๋ยววันรอบนี้ผมจะใส่หนักกว่าเดิมหน่อยแล้วกันนะ เพิ่ม bet ไปเลย ห้าสิบบาท ตกเท่าไหร่ หกพันห้าร้อย ทุกคนอ่ะหมุนไป มาเถอะรอบนี้ ไม่ได้ก็อีกรอบนึงหมดตูดพอดีนะครับ อ่ามีอะไรไหมเนี่ยล็อกช่องตรงช่องสี่ได้อยู่มีเพชรอยู่นะ อ่ะหมุนไปทุกคนคูณสามแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยมันมีไว้ผมอันนี้แพงนะหัวใจด้วยแพงแพงรอบนี้ปื้บแปดร้อยห้าสิบห้านะทุกคนขนาดคูณแค่สามนะเพิ่มเป็นสี่ละ อ่ะหมุนไปเหลือเจ็ดรอบครับผม รอบนี้ฟรีไปหนึ่งทีไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะครับ อ่ะเพชรอ่ะล็อกช่องสองสวยครับผม ล็อกช่องแรกๆนี่ดีกว่านะถ้ามันหนึ่งของสามได้ยิ่งดีทุกคนช่องแรกเนี่ยมันชอบมาน้อยเห็นปะมีแค่สามตัว มันมาเจ็ดตัวได้เหมือนช่องที่แบบมันโดนล็อกน่า มันน่าจะได้เงินเยอะอยู่ทุกคนมันน่าจะมีตัวให้ลุ้นเยอะนะฮะ อ่ะรอบนี้ตัว J เต็มเลย ตัว A ช่องสามไม่มีครับผมได้มาพันสี่นะครับแต่ซื้อมาหกพันอ่ะลุ้นไปต่อได้มาทั้งหมด สองพันหกร้อย แล้ว อ่ะเลขสิบยังได้อยู่ตัว K ไม่ลง ไม่มีอะไรเลย สองหมื่นสามพัน เมกะเวย์ไม่ไม่ไหลเลยทุกคนเกมนี้ไม่ไม่เหมือนไวกิ้งนะ แบบไวกิ้งแบบเมกะเวย์เยอะเนี่ยมันไหลดีทุกคนอันนี้ไม่ไม่ค่อยไหลครับ อันนี้ได้อยู่นิดหน่อย อึ๊บ เลขสิบไม่มีเลย ไม่เป็นไรทุกคน สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับแต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะฮะตัว A อุ้ยตัว A เยอะอยู่ครับผมหลายลายอยู่ เจ็ดพันสองร้อย อุ้ยตัว Q มาว่ะมาว่ะฟื้นเลยทุกคนกำไรด้วยนิดหน่อยนะครับ กำไรด้วยนิดหน่อยรอบเหลือสองรอบครับผม หรือว่ารอบสุดท้ายนะยังนะฮะ อ่ะรอบนี้ฟรีอ่ะรอบสุดท้ายผมเลขสิบเลขสิบได้อยู่ ปึ๊บอ่ะได้แค่นี้เอง <laughs> อ่ะทุกคนได้หมดมา หมื่นสองพัน นะครับซื้อมา หกพันห้าร้อย นะครับกำไรไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคนไม่เยอะเท่าที่ควรนะ แต่ก็เอาต่อสักหน่อยดีกว่านะครับขออีกที่นึงขออีกที่นึงสุดท้ายละ กี้ซื้อไป หกพันห้าร้อย ใช่ไหมโอเคราคาเดิมเลย อ่ะรอบนี้สุดท้ายทุกคนไม่ต่อนะหนักแล้ว ถ้ามันจะมามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะนะครับ ล็อกช่องแรกๆหน่อยไปล็อกช่องโอ้โหช่องไกลอีกแล้วนะทุกคน ฟรีไปหนึ่งรอบ อ่ะล็อกช่องสองช่องหลังอีกแล้วนะครับ ฟรีไปสองอ้าวช่องแรกสวยครับผมช่องแรกได้ล็อก ถือว่าดีนะสามรอบแม่งได้ล็อกหมดทุกช่องเอ้ยได้ล็อกหมดทั้งสามรอบเลยนะครับ คูณสี่แล้วฮะคูณห้า แต่ว่าต้องได้เงินด้วยนะ เมกะเวเยอะไม่ได้ช่วยอะไร โอ้ตัว Q ช่องสองไม่มีไม่งั้นได้เยอะ เลขสิบก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย <laughs> เหลือห้ารอบครับทุกคนสามหมื่นสองเมกะเวนะเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นสามเมกะเว เนี่ยช่องช่องสามช่องสี่มันเป็นช่องใหญ่อยู่อะทุกคน เหลือสี่รอบสุดท้ายครับรอบนี้น่าจะเกลือนะ ยังไม่ได้เงินเลย คูณยังไม่เพิ่มด้วยนะฮะ ตัว เค ได้อยู่นิดหน่อย ตัว คิว ด้วยนะครับ เลขสิบอ่ะเลขสิบได้ต่อไหมไม่ได้ โอเคเหลือสองรอบสุดท้ายทุกคนรอบนี้สุดท้ายแล้วนะครับกำไรเราเหลือแค่เท่าที่เห็นนะฮะ <laughs> ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับผมไม่เล่นต่อแล้วนะครับพอแล้วอ่ะรอบสุดท้าย โอ้โหเมกะเวเยอะจริงนะทุกคนห้าหมื่นเจ็ดเมกะเวแต่ว่าไม่ได้เงิน <laughs> โอ้โหขออีกทีป่ะอีกทีสุดท้ายของจริงแล้วนะครับเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปปั้นกันต่อนะทุกคนคลิปหน้าอ่ะอีก หกพันห้าร้อย สุดท้าย ซื้อไปเลย เหลืออยู่ เจ็ดพัน เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าด้วยกันนะ <laughs> อันนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผม เราพยายามกันเยอะแล้วเอาไปล็อกช่องสุดท้ายอีกแล้วนะครับ หนึ่งรอบฟรีรอบสองได้อยู่ครับเลขสิบ เม็ดเขียวโอ้โหมันเป็นช่องใหญ่อะทุกคน อ่ะไปกันต่อครับผมเหลืออีกแปดรอบ อันนี้ก็ฟรีไปอีกหนึ่ง <coughs> ฟรีไปอีกหนึ่งครับผมเรียบร้อยอันนี้น่าจะเกลือแล้วนะครับ ได้ล็อกสองอันพร้อมกันเลยทุกคนมีล็อกสามช่องแล้วนะ โอเคได้อยู่อันนี้ ปึ๊บตัว A ช่องสามมาไหมไม่มาแต่ได้หัวใจอยู่ทุกคน สองหมื่นหนึ่ง เมกะเวนะครับ หัวใจไม่แพงเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อย <laughs> นึกว่าจะแพงกว่านี้นะอ่ะเหลือสี่รอบสุดท้ายผม มันน่าจะไหลสี่ทีอีกสักครั้งนะ อ่ะเลขสิบ ได้อยู่ตัว J หนึ่งสามไม่มา ตัวไม่มีอะไรเลยทุกคนสามรอบสุดท้ายเพิ่งได้ไปเจ็ดร้อยเก้าสิบเองซื้อมา หกพันห้าร้อย โอเคครับเราควรจะพอแล้วนะมันไม่มาก็ควรพอทุกคน ปึ๊บเป็นหัวใจ อ่ะสองรอบสุดท้ายผมคูณเก้า เก้าพันสองให้ก็เว อ่ะอันนี้ต้องมาแล้วล่ะเออเลขสิบช่องสามไม่ออกแต่เป็น Y อยู่ได้ไหมได้เม็ดเขียวอยู่ทุกคน โอเคครับไม่แพงเท่าไหร่เอา Y มาต่อมีอะไรเข้าไหมเนี่ยไม่มี พันแปดเก้าสิบผมรอบสุดท้ายละ ฟรีไปอีกหนึ่งที โอเคครับทุกคนก็เท่านี้แล้วกันนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้พอแล้วทุกคนกำไรไม่ยอมมานะครับมันมาแล้วแต่ไม่เลิกนะฮะ เหลือ แปดพันเก้าร้อย เดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ see you ครับผม